ดินฝังไว้ที่ทิศ มันมีหมู่เสียงว่าสมัยที่อยู่เนาะ
ครับ
ย่านเขาว่าเป็นลักมาสิโทษประหารนั่นแหละ อีก 2-3 มื้ออีนั่ง อายุ19กว่าได้บาด
ครับ
คือฮอดหลายบาดนี่อยู่บ่ได้ สิเสด็จไปแล้วสิบ่กลับมานำไฟฟ้าราษฎรความในใจแต่เด้ อายุสิพอเช้าหรอก แต่งเสียผ้าใส่ถุง 2-3 ถุง มันกำเจ้าก็ 2-3 ถุงใหญ่ๆพุ่นเด้บาด ขี่ม้ามา224 ตัว ลูกน้องก็24 คนมันมีมา ถ้าใส่บริวารจัก100ทั้งมีหญิงทั้งผู้ชายสิบ่ให้กลับคืนเมียสิเมียเครื่องเดียว สิมานำพวกผู้บ่าวนี่แหม
ครับ
สิมาหาผู้นี้สิบ่เมียสิ มันบ่มีเฮียนนี่เงือบน้อยเท่านั้นเงือบมึงหยัง
อืม
<coughs> บาดนี้บ่อายแล้วบาดว่าอายุสิเฒ่าแล้ว มาฮอดหันหม่องเก่าผู้นั้นก็นั่งอยู่กอไผ่หม่องขอนหม่องเก่าล่ะมาเลี้ยงก็ได้ เลยเสด็จลง จากหอห้องลงอาจที่หามม่าน ย่างไปหาเลยบาดนี้ ไอ้เจ้านั่นก็ย่านแล้วบาดว่าเขาสิมาจับเจ้าของ คันสิแล่นก็บ่คือแปะแจ๊ะก็อยู่หั่นคันสิหนีก็บ่คือ อันพวกอำมาตย์เสนาพวกมีสัตตาอาวุธนั่นมาฮอดก่อน ว่าหัวหน้าให้ มาหาว่าสิมาเล่นนำเจ้าว่าซั่น หัวหน้าพวกผมเป็นแม่ยิ่งนี่เป็นผู้สาวว่าซั่น บักอันนั้นว่าบักลูกน้อง มาก็มาตัวว่าซั่นเขาบ่ตีว่าทุกข์ยากว่าซั่นผู้บักหูดว่า ก็บ่มีหม่องนั่งแล้วก็นั่งอยู่ขอนนี่ล่ะว่าซั่น ก็ปงก็เลี้ยงลงไกลเติบก็ย่างมา มาฮอดแล้วนั่งแล้วเลยเอ่ยว่าจะว่ามื้อนี้สิบ่กลับเมียนำไฟฟ้าราษฎรสิกลับไฟฟ้าราษฎรสิกลับเมียเครื่องหนึง สิมาอยู่นำเจ้าว่าซั่นบัด ผู้นี้ก็สิว่างอายุก็สิสูสีกันนั่นล่ะ บ่ทันฮอดเช้ากักผู้ชายก็ได้ทั้งย่านทั้งสั่น ทั้งย่านเพิ่นจับไปประหารกับปานนี้นะ
ครับ
มันหลายอย่างกว่าลูกพญาเนาะ
อะฮะ
<laughs> ซุ่มมันมาเสนานเห็นนางน่ะไปนั่งเฮียง กราบไหว้วันท่าย่อมือใส่หัวหมดทุกคนทั้งบักนั่นวันออกไปทั้งบักหมูนั่งอยู่นำกันนั่นน่ะ เอาสาดเอาหยังไปปูใส่ป้าหญ้าน่ะนั่ง สนทนากันอยู่ข้าวหนึ่งไอ้ผู้ว่าก็ย่านวันออกไปทั้งสันทั้งสายที่ย่านซุ่ม นี่ปืนผาหนาไม้เอามาเสนามานำเอาไปขาที่เดียว <laughs> ผู้สาวไปเที่ยงเมียทิพย์
ครับ
ว่าสิอยู่นำอ้ายจังซั่นจังซี่บ่เมื่อ สิบ่กลับพระราชวังแห้งตื่นคักแล้วลูกพญาบาดนี้
อืม
คือแห้งย่านแห้งได้ทิศ
ครับ
ตะกี้พ้นจากลูกพญา เพราะว่าจังซั่นแล้ว ค่อยค่ำแล้วบาด บ้านเจ้าอยู่ไสละอ้าย จังซั่นจังซี่ มารับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ได้เมียทั้งพุ่นดอก ก็ได้เข้าเมืองจักเฮือนบ่อยู่ไส ได้เข้าประตูเมืองก็มันก็มีผู้มารับเอาต่างหากอะนะ
ครับ
บางนี้บ่ได้เข้าไปส่ง ทีนี้ยังก็นำคุ้มย่างนำคนอันนั้นบ่หมดเลย นุ่งผ้า นุ่งกสิณสบายลำลำ จักเจียกบ่หญ้าเจียกหยังสมปีแล้ว พวกไฟฟ้าแล้วสนองก็ย่างหมูนำก้นมันไปทั้งหามก็เลี้ยงก็บ่ขี่เด้บาดนี้ ก็เลี้ยงกันเอาไปนำอยู่ หามไปนำก้น ตั้งไว้ซุมนี้เมือจัก 30 คน เมือในปราสาทราชวัง ม่วนมีม้ามีสัตตาวุธให้อยู่เฝ้าพี้ ให้เมือเข้าน้ำโภชนะอาหารนำพ่อ
ครับ
ให้กลับมาจัก 100 หนึ่ง บ่ แต่งเมีย 30 รวมเบิดทั้งทุกคนแล้วมันสิเป็น 500